สวัสดีค่ะ พวกเรา ช่อง เบบี้อานะ เพราะว่าพวกกันนะคะก็ ไม่ได้ขายคลิปลงเฟซ มา หลายสัปดาห์หัวใจบวม อุ้ย <coughs> วันนี้ก็ เทป หนึ่งนะ ก็มา เปิดราคา GF ไม่ใช่ GF เนอะ ยังไม่ตั้งชื่อ ช่องด้วย ไม่ตั้งชื่อช่องว่า บ้าน อะไรไม่รู้ แต่ตั้งชื่อพ่อที่เสียไปนางนี้ก่อนนะ วันนี้ก็เทปแรก ก็อย่างนะ สัปดาห์ตอนนั้นหนูก็ปิดกล้องไปเลยหนูไม่ได้ถ่าย เนาะ มา วันเกิด ไม่ต้องรู้